แรงบันดาลใจในการออกแบบผลงานครั้งนี้นะคะ ก็คือเหมือนเราสองคนเป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วบรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายของเรามีอาชีพหลักก็คืองานหัตถกรรมจักสานซึ่งในปัจจุบันนี้งานหัตถกรรมจักสานเริ่มเลือนหายไป เพราะว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยทุ่นแรง จึงกลายเป็นอุตสาหกรรมจักสานแต่ว่า คุณค่าของงานฝีมืองานจักสานก็หายไปด้วย เราก็เลยเห็นถึงความสำคัญตรงนี้นำมาต่อยอดความคิดเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบผลงานครั้งนี้ค่ะ
ค่ะจากงานหัตถกรรมจักสานนะคะ เราได้นำเอาแนวความคิดและวิธีการทำงานมาผสมผสานประยุกต์เป็นเสื้อผ้าในรูปแบบของชุด Ready to Wear ค่ะ โดยการนำเอาเทคนิคและเส้นใยจากธรรมชาติมาผสมผสานกันเพื่อให้เกิดชุดในรูปแบบใหม่แล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะวัสดุที่ได้จากการทำงานในครั้งนี้นะคะ ส่วนหนึ่งได้มาจากวัสดุพื้นบ้านของจังหวัดเราสองคนนะคะ ซึ่งยูเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีมีชื่อเสียงในเรื่องของผ้าขาวม้าร้อยสีค่ะ เราจึงได้นำเอาเส้นใยไหมร้อยสี ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกันมาผสมผสานกับเส้นใยฝ้ายย้อมครามจากจังหวัดสกลนครค่ะ
เพราะว่าลูกไม้อยู่จังหวัดสกลนครค่ะ ก็คือเหมือนจังหวัดสกลนครนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของผ้าฝ้ายย้อมครามค่ะ ลูกไม้ก็เลยดึงเอาผ้าฝ้ายย้อมคราม แล้วก็ไหมร้อยสีของจังหวัด
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์
เราสองคนค่ะ ใช่ก็คือเหมือนเราใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปด้วย มาผสมกับผ้าฝ้าย100%ค่ะ ซึ่งวัสดุเหล่านี้
ซึ่ง เป็นวัสดุอีโคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ
ค่ะเทคนิคที่นำมาใช้ในการทำงานครั้งนี้นะคะ เราได้จากเส้นใยฝ้าย 100% ผสมผสานกับเส้นใยไหมร้อยสี แล้วก็ฝ้ายย้อมครามนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นสีสันแล้วก็ detail ให้กับชุดนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเส้นเชือกมาถักเป็น knitting นะคะในลักษณะที่ขนาดแตกต่างกันค่ะ เพื่อเพิ่ม texture ในระดับที่ 2 ให้กับผ้าค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็นำเส้นเชือกที่ได้มาแล้วนะคะ มาสานกันค่ะ โดยวิธีการสานแบบลายสองนะคะ ก็คือเหมือนเป็นวิธีการสานของหัตถกรรมจักสานเพื่อเพิ่ม texture ให้เป็น texture ซ้อน texture ค่ะ
อีกอย่างเพื่อให้ชุดมีความสวยงามแล้วก็แข็งแรงคงทนมากยิ่งขึ้นค่ะ